รายได้ยศไม่ธรรมดา ขุมทรัพย์สารวัตรหมี ขุมทรัพย์สารวัตรหมี ยศนี้ไม่ธรรมดา รวยอู้ฟู่ไม่แพ้ภรรยานางเอก เรียกได้ว่ารวยไม่ธรรมดาสำหรับสารวัตรหมี หรือพันตำรวจตรีศักดิ์สุนทร เปรมนนท์ เกิดในครอบครัวข้าราชการ เป็นลูกคนเดียวของตำรวจเอกชุติกร เปรมนนท์ อดีตผู้กำกับตรวจคนเข้าเมือง เป็นเหลนของตำรวจเอกพิเศษ ยาทกลสอนศิลป์ สิงโตเปรมนนท์ นักเรียนนายร้อยตำรวจภูธรรุ่นแรก จบการศึกษาที่จังหวัดนครราชสีมา อดีตผู้กำกับการตำรวจภูธรมณฑลนครสวรรค์ หลานปู่ปากรานเปรมนนท์ ข้าราชการเอกกระทรวงสาธารณสุข ส่วนแม่คือ นางนงนุชเปรมนนท์ อดีตสมุดบัญชีโรงพยาบาล พร้อมมิตรเมื่อช่วงอายุ 16 ปี สารวัตรหมีได้บินเดี่ยวไปที่สหรัฐอเมริกา เพื่อไปเรียนต่อมัธยมเกรด 11 โรงเรียน Mountain View High School ในรัฐยูทาห์บอกเลยว่าไม่ได้เพียงแต่ไปเรียนเท่านั้น เจ้าตัวก็ขอไปใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย ลุยทำงานพิเศษ ด้วยการขับรถรับจ้างเสิร์ฟอาหารตามบ้าน ช่วยเหลือทางบ้าน ประหยัดค่าใช้จ่ายต่างๆ โดยอาศัยอยู่ที่ต่างประเทศนานถึง 8 ปีเลยทีเดียว หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าครั้งหนึ่ง สารวัตรหมีก็เคยทำงานในแวดวงบันเทิงมาด้วย ทำงานเป็นโปรดิวเซอร์รายการเทนทอล์กเคียงกับนักแสดงชื่อดังเรย์แม็กซ์โดนัลและชาคริตแย้มนาม รวมถึงยังเคยเป็นโปรดิวเซอร์อีกหลายรายการไม่ว่าจะเป็น E14 Wake Club Molotov จนกระทั่งได้ตัดสินใจมาสายข้าราชการ โดยการสมัครเป็นตำรวจในที่สุด เริ่มด้วยยศชั้นประทวน10ตำรวจตรี จากนั้นก็ได้นำวุฒิปริญญาตรีไปเข้าอบรมสัญญาบัตรเป็นนายตำรวจ ติดยศร้อยตำรวจตรีตำแหน่งรองสารวัตรกองสารนิเทศก่อนทำเรื่องลาส่วนตัวกลับไปเรียนต่อที่ปริญญาโทด้านบริหารธุรกิจที่ลอสแอนเจลิสนานเสร็จปี และกลับมาเรียนโทคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยรามคำแหงอีกใบ ส่วนเส้นทางความรักของทั้งคู่ได้เจอกันตามงานการกุศล งานบุญต่างๆ อยู่เป็นประจำ จนในที่สุดความสัมพันธ์ก็เริ่มได้พัฒนาขึ้นเรื่อยๆ และกลายเป็นความรักในที่สุด ผู้ที่มียศร้อยตำรวจตรีขึ้นไปได้แก่ ร้อยตำรวจเอก ร้อยตำรวจโท และร้อยตำรวจตรี ได้รับเงินเดือนในระดับส.1 อัตราเริ่มต้น 6,470 ถึง 38,750 บาท ดังนี้พันตำรวจตรีได้รับเงินเดือนระดับส.2 13,160 ถึง 38,750 บาท พันตำรวจโทได้รับเงินเดือนระดับส.3 16,190 ถึง 54,820 บาท พันตำรวจเอกได้เงินเดือนระดับส.4 19,860 ถึง 58,390 บาท พันตำรวจเอกพิเศษ ให้ได้รับเงินเดือนระดับส.5 24,400 ถึง 69,040 บาท